ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้มีการจัดพิธีลงนามถวายพระพรนะคะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะและก็ได้จัดกิจกรรมอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาตินะคะประถมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบหรือว่าวันฉัตรมงคลนั่นเองค่ะโดยนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลนะคะณบริเวณโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์ก่อเจริญยศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีลงนามเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและก็แสดงถึงความจงรักภักดีที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานาประการเพื่อประสงค์นิกรชาวไทยจากนั้นนะคะที่ห้วยจระแม่ฟังด้านหน้าศูนย์ราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสมเพชรสอยสาคูค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติวันปฐมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบโดยนำหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาพระราชทานจิตอาสาเก้าศูนย์สี่และกับประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ปลูกต้นไม้ทำความสะอาดเก็บกวาดใบไม้เก็บขยะปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยนั่นเองค่ะ